สวัสดีค่ะ วันนี้ ดูซิว่าไพ่ จะมีพลังงานอะไรยังไงเนาะ ดูหน่อยนึง ดูขอดูขอดูขอดูนะคะ ใต้สำรับเป็นโมเมนต์นะ guilty twin flame ก็มา test นะคะ บททดสอบ อ้าว <laughs> ไพ่วันนี้นะ ก็เข้ากับบรรยากาศนะ เมื่อวานแม่หมอก็จะเจอเรื่องบท twin flame อะเนาะ ที่มีคนเข้ามาปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยเยอะเนาะ ก็เลยจะเข้าบรรยากาศเลยนะคะ จริงๆแม่หมออยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นึง อันนี้คือความ ส่วนตัวเนาะ เราจะไม่ดราม่ากันนะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าใน twin flame เนาะ หลายๆคนในช่วงเนี้ยมันจะเป็นกระแสมาเยอะใช่ไหม ขอด้วยแล้วกัน มา ในสิ่งที่เราจะสามารถที่จะ เรียกว่า เรียนรู้ในความรู้สึกที่มันถูกต้องกับเรื่องนี้เนาะ แม่หมอมีความรู้สึกว่ายึด ดูที่ว่า เราจะมีความสุขกับสิ่งที่เรามีและเราเป็นน่ะเนาะ โมเมนต์เนี่ยมันตอบหลายๆอย่างว่าคืออยู่กับปัจจุบันน่ะ อย่าง twin flame เนี่ยนะคะ เราอย่าเอาความรู้สึกเราไปจับมาก ถ้าไม่งั้นเราจะทุกข์ ถ้าเราไปตามความรู้สึกเหมือนกับที่เขาว่า twin flame จะต้องเป็นอย่างงู้นจะต้องเป็นอย่างนี้ ซึ่งเราส่งออกนอกหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เข้ามา contact นะคะ กับภายในของเราเนี่ย เขาจะตอบเราได้ดีที่สุดนะคะ ไอ้ปัจจัยภายนอกอะเนาะ ที่เรา เรียนรู้หรืออะไรมาเนี่ยนะคะ มันก็ไม่ได้ผิดหรอก มันก็ถูกนะคะ มันก็ไม่ได้เป็นผิดหรืออะไรหรอก มันก็เป็นแต่ให้เราเรียนรู้มันเป็นพื้นฐานเฉยๆเนาะ แต่ไม่ใช่เอามาเป็นทั้งหมดของชีวิตเรา เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ สิ่งที่มันจะถูกต้องที่สุดมันต้องมาจากภายในเรา ไม่ใช่มาจากภายนอก นะคะ บททดสอบหรืออะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่อง twin flame เนี่ย คุณ ร้อยคนก็ร้อยแบบอะ ล้านคนก็ล้านแบบ มันจะต้องเจอไม่เหมือนกัน มันอาจจะเป็นหัวข้อหลักๆที่มันพอจะ ดูได้ว่าอ๋อหลักๆใหญ่ๆมันเป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าเวลาลงรายละเอียดลึกไปแล้วอ่ะ มันเป็นตัวรายบุคคลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่กับปัจจุบันเนาะ แล้วก็มันจะมีวิถีของมันเองอะนะคะ ขอบคุณค่ะ